พัด ขอบคุณหลาย ๆ อย่างเลยนะที่ทำให้เราได้เจอกัน หลังจากคืนนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มใช้ชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่งมีเธอ มีเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็อยากจะขอให้คำสัญญากับเธอครับว่าเราเนี่ยจะดูแลเธอเป็นอย่างดีไม่ทำให้เธอต้องเสียใจประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้ราบรื่นจะเป็นสามีที่ดีและจะรักเธอเสมอ คุณภรรยาของผมครับ
Do you remember when we met? That's the day I knew you were mine.
ก็ 11 ปีแล้วเนอะตั้งแต่รู้จักกันแล้วก็ได้เป็นแฟนกันมา
I love you.
เราอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ที่เรียนหนังสือมหาลัยจนทำงานจนเธอไปบวช จนเราไปเรียนที่ญี่ปุ่น ซึ่งมันก็เป็นช่วงที่เราต้องอยู่ห่างกัน ช่วงนั้นแหละมันทำให้เราได้รู้ว่า จริงๆอ่ะ เราอยู่ได้ถ้าเราไม่มีเธอ แต่ว่าการที่มีเธออยู่ข้างๆกันมันดีกว่ามากๆขอบคุณมากนะที่ดูแลกันมาตลอด หลังจากนี้ ให้เราแบ่งเบาภาระเธอมาดูแลบ้างนะ <laughs> สัญญาว่าจะตั้งใจใส่ใจกับเธอ เป็นฮันนี่ของเราตลอดไปนะ
Remember when we met? Oh, that's the day I knew you were my man. I wanna tell
ก็เห็นเพื่อนมาตั้งแต่เรียนมัธยมมาด้วยกันจริงๆเรียนประถมมาด้วยกันด้วยก็ ด้วยความพัดอ่ะมันก็จะมีความแบบไอ้นู่นพังไอ้นี่พังหลงทางนู่นนี่นั่นหายอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีวันหนึ่งเพื่อนโทรมาบอกว่าเอ้ยมีคนซ่อมจักรยานให้อะไรเงี้ย เราก็แบบดีใจที่แบบว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็คือเพื่อนมีคนซ่อมของในชีวิตให้แล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเด็กๆเนี่ยเราเคยคุยกันนะว่าเฮ้ยกูอยากมีแฟนคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวและเป็นคนสุดท้ายว่ะ แต่ว่ามันยากจริงนะในความเป็นจริงที่มันจะทำอย่างนั้นได้แต่ว่าเพื่อนผมคนนี้ครับแสดงให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ11 ปีนะครับแล้วก็ต่อจากนี้เขาได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันผมก็หวังว่าเพื่อนทั้งคู่จะ สร้างครอบครัวที่ทั้งคู่ภูมิใจแล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนภูมิใจไปกับมันด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ก๊อตเราฝากพัดด้วยนะ ก็มันอาจจะเออเอออองอองไปบ้างแกก็ช่วยดูแลมันด้วยนะ ส่วนพัดเพื่อนก็อย่าทำให้ก๊อตปวดหัวบ่อยนะคะ แล้วก็หยุดเออหยุดอ้องมีสติเยอะๆขอให้ชีวิตคู่ของเพื่อนทั้งสองนะคะ มีแต่ความสุขรักกันมากๆ แบบนี้ไปนานๆวันไหนตีกันบ้างก็ขอให้เพื่อนนึกถึงความสุข แล้วก็ความทรงจำดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไว้นะ พวกเราก็จะคอยดูเพื่อนทั้งสองเติบโตไปเรื่อยๆด้วยกันเสมอ
To a summertime song on the radio dial. You and me is all we need. Soaking in a little wild and free. No, we don't know where we're going, we just wanna get gone. We don't know where we're going, we just wanna get gone. We don't know where we're going, we just wanna get gone.